สวัสดีครับทุกคนมาพบกับทำอาหารบ้านบูมอีกแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะเราจะพาทุกคนไปทำไข่เจียวทุกแบบกันนะฮะตอนที่แล้วนะเราสอนทุกคนทำไข่ดาวทุกแบบไปแล้วตอนนี้เราก็จะสอนทำไข่เจียวบ้างไข่เจียวนี่มันมีหลายแบบด้วยเหรอ
หลักๆมันจะมีอยู่ประมาณสามแบบหนานุ่มก็คือไข่เจียวทั่วไปที่เรากินกัน
อ่า ใช่ข้างในจะยังเป็นแบบนุ่มๆฟูๆอ่า
ใช่ฟูๆอยู่ แล้วก็อย่างที่สองจะเป็นฟูกรอบ
อ่า
จะเป็นสำหรับคนที่ชอบกินไข่เจียวฟูๆแล้วก็ texture มันจะกรอบๆหน่อย
กรอบๆเกือบจะกรอบทั้งอันเลยแล้วก็จะแบนๆนิดนึง
แบนใช่
อ่า
อันสุดท้ายจะเป็นฟูนุ่ม
ฟูนุ่มเหรอเฮ้ยเป็นยังไงอ่ะ
เออฟูนุ่ม ฟูนุ่มเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราทำกันยังไง
อ่า
มีอีกแบบ
มีอะไร
แบบไหน
ไข่เจียวไหม้
<laughs> เออเธอ
เดี๋ยวรอดู
ทำได้คนเดียวไง
ทำบ่อยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวรอดู
เออก็เดี๋ยววันนี้นะเราจะมาสอนวิธีทำไข่เจียวแล้วเผื่อบางคนจะไปลองทำตามบ้างจะได้ได้กินไข่เจียวอย่างที่ตัวเองอยากกินพร้อมแล้วไปดูกันโอเคครับขั้นตอนแรกคือไข่เจียวหนานุ่มก่อน
หนานุ่มใช่
เราต้องทำยังไงครับ
ตอกไข่ก่อนเราจะใช้ไข่สองฟองในหนึ่งจาน
อืม ไข่เจียวนี่ใช้ไข่ฟองเดียวได้ไหม
ได้เหมือนกัน
แต่มันจะแบนมากเลยเนอะ
ใช่ปกติคนอื่นก็ทำสองฟองปะ
ลูกอมสี <laughs> เออ
ผมก็สี่
กินคนเดียวอะนะ
โอเคตอกไข่ไม่ใช่เรื่องยากขั้นตอนในการทำไข่เจียวเนี่ยผมว่าทุกคนก็คงจะรู้อยู่แล้วแหละว่ามันก็คือเอาไข่มาตีไข่แล้วก็ปรุงรสแล้วก็เอาไปทอดในกระทะ
ใช่
แต่ทีเนี้ยเรื่องของการปรุงรสเราพูดเพิ่มเติมนิดนึงหลายๆบ้านกินไข่เจียวไม่เหมือนกันเนอะบางบ้านใส่ซีอิ๊วบางบ้านใช้น้ำปลาบางบ้านจะใส่น้ำมันหอยบางบ้านใส่น้ำตาลแล้วบางบ้านไม่ได้ใช้พวกนี้ใช้ซอสปรุงรสไปเลยไม่มีผิดถูกแต่สิ่งที่เราจะใช้คือ
อืม ใช่ วันนี้เราใช้แค่ซีอิ๊วขาวกับน้ำมันหอยปริมาณก็คือใช่ใช่ตามสะดวกตามรสตาม
ตามสะดวก ตามสะดวก
ชิมได้มันชิมได้ไข่
รสชาติใช่แต่ไข่ดิบสามารถชิมได้เดี๋ยวเราปรุงแบบ
ใช่
เริ่มต้นก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเพิ่มทีหลังได้
ใช่ตอนขั้นตอนปรุงรสเนี่ยบางทีเราอาจจะต้องมีการชิมเกิดขึ้น
ใช่
ไข่ดิบจริงๆมันก็พอชิมได้ยิ่งถ้าเกิดเป็นไข่ที่เราใช้วันนี้นะฮะก็คือไข่ของ
ตัวไข่ดิบเนี่ยชิมได้
Easy Egg นั่นเองเป็นไข่ที่สดมาก
โอเคของเราวันนี้ได้เรียบร้อยแล้ว
ๆอืม
รสชาติที่เราโอเคแล้วก็เวลาตีอะต้องตีให้ให้สีมันเป็นแบบสีเดียวสีเนียนกันไปเลยถ้าเกิดเราตีแบบแป๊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 บแล้วก็ทอดเลยอะบางทีไข่ขาวมันยังผสมกับไข่แดงไม่ดีเราตีนานนิดนึงแต่ว่าไม่ต้องตีแรงมากอันนี้
อืม เวลาเป็นไข่เจียวแบบหนานุ่มเนี่ยเราต้องการให้ฟองอากาศมันไม่เยอะถ้ามันเยอะเกินไปมันก็ฟูขึ้นมาหมดเลยแต่ถ้าเกิดเราอยากได้หนานุ่มหน่อยเนี่ยแค่ให้มันกวนเป็นเนื้อเดียวกันก็พออ่า
อืม อืม ใช่ เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาทอดไข่เจียวแบบหนานุ่มกันแต่ว่า
เอ๊ะเมื่อกี้เธอหายไปไหนมา
ไปลงรูปมา
<laughs> ทำไมอยู่ๆโผล่มาแล้ว
คอลเลกชันใหม่มาแล้ว
แน่ อ๋อแน่
อ๋อ
มาเดี๋ยวเราทำไข่เจียวกันต่อ ไข่เจียวเนี่ยเวลาเราทำก็คือนอกจากเราจะปรุงไข่เลือกไข่เนี่ยต้องดูกระทะให้เหมาะสมกับไข่ที่เราทอด
อืม
สมมติวันนี้เราทอดสองฟองใช่ไหมถ้าเกิดเราใช้ไซส์นี้ปุ๊บ
อืม
พอเราเทไปปุ๊บ ไข่มันก็จะถูกแบนเต็มกระทะแล้วก็มันก็จะไม่หนาใช่
มันก็จะไม่หนานุ่มอีกแล้ว อีกต่อไปยิ่งถ้าเกิดใช้กระทะเล็กแล้วใช้ปริมาณไข่เยอะยิ่งหนาเลยแต่ต้องรอให้ไข่สุกนานขึ้น
อืม เยอะยิ่งหนา อืม เดี๋ยววันนี้ก็จะใช้กระทะนี้เนาะ เสร็จปุ๊บเดี๋ยวจะใส่น้ำมันนะ
อืม ใส่น้ำมันกัน
ใช่
อ่า
ประมาณช้อนครึ่งพอ
ไข่เจียวที่ดีนะฮะทุกคนน้ำมันก็ต้องร้อนนิดนึงนะครับถ้าที่บ้านมีเตาแก๊สใช้เตาแก๊สเพราะว่าเตาไฟฟ้านี่กว่ามันจะสุกด้านหนึ่งนี่ใช้เวลานานนานน้ำมันเริ่มกิ้งไปกิ้งมาแล้วนะฮะแปลว่ามันเริ่มร้อนได้ที่แล้วแล้วก็พอน้ำมันเดือดปุ๊บ
อืม อืม
เราก็เอาไข่ลงตรงกลาง
น้ำมันไม่ต้องแบบร้อนฉ่ามากเพราะเดี๋ยวเราต้องทำให้มันนุ่มใช่ไหม
จะสังเกตว่ามันจะไม่ได้ฟูขึ้นมาแบบเวอร์วัง
แล้วเราก็จะคนก่อน
อ๋อคนเลยเหรอ
ใช่ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่หนานุ่ม
อ๋อ มีความ scrambled egg เนาะ
ถ้าเกิดกระทะเรารู้สึกว่ากว้างไปใช่ไหม เราก็ไม่ต้องทำเต็มวงกลมก็ได้ เพราะทำเต็มวงกลมเราใช่
เราโกยมา
เราทำเป็นครึ่งวงกลมก็ได้
อ๋ออย่างนี
แล้วไข่มันก็จะหนานุ่มอยู่เหมือนเดิม
้ อ๋อ
เราอาจจะไม่ต้องไปซื้อกระทะเล็กตลอดก็ได้พี่บูม เราใช้เทคนิคแทนเงินในการแก้ปัญหาได้
เอาเหรอ <laughs> เหมือนถูกด่าว่าใช้เงินแก้ปัญหา
อืม เห็นไหมไข่เราก็จะหนาแล้ว
อ๋อ
แต่ว่าระหว่างเมื่อกี้ที่เห็นว่าคุณจะลดไฟไป พอเราลงไข่ปุ๊บเราจะลดไฟให้มันอยู่แบบกลางๆพอ ไม่ร้อนมาก
ไฟเบาอ่ะว่าง่ายๆ
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้ไฟร้อนมากไข่มันจะสุกเร็ว แล้วมันก็จะไม่มีเวลาให้เรามากวนให้มันหนา
ไม่
อืมจริงด้วยนี่คือเราต้องการให้มันสุกเป็น layer
อืม ใช่ อืม
อ่าแล้วเราก็กลับเฮ้ยทำไมคุณกลับแบบ effortless มากเลยอ่ะ
เทคนิคเหมือนไข่ดาวคือเราช้อนเข้าไปใช่ไหม
อ่า
แล้วก็ค่อยๆจับมันพลิก ไม่ใช่แบบตวัดปุ๊บขาดชัวร์
ไม่คน
อืม
เพราะว่าไข่มันอ่อน
คนคนทั่วไปมันมันมันจะทำอย่างนี้มันจะช้อนขึ้นไปอะ
แล้วยกเลย
แล้วก็กลับแบบนี้ไปแล้วก็สะบัดมันอะ
อ่า
อืม
อ่าแล้วมันก็จะทำให้ตรงกลางมันขาด
หัก
ของเราเข้าอย่างนี้เห็นปะ
แต่จริงๆแล้ว
ดูนะ
ยกกระทะ
ดูนะ
อ๋อ
อ๋อก็คือยกกระทะสวนทางกับตัว
ใช่ เนี่ย ปึ๊บปั๊บ
อ่าปึ๊บเฮ้ย
ลองไหม
เฮ้ยเฮ้ยลองลองไอเจเจลองก่อน
เอามา ไข่ขาดแน่นอน
อ่า
ยกกระทะด้วย
อืมอ่า
รับ
ใจเบาๆเบ
ปึ๊บอ๋อ
อ่า
าๆอ่า
อ่ะ อ่ะลองทีนึง
เฮ้ยเฮ้ยเราบ้างเราบ้างนี่เทกลับมาแล้วก็
อืม
อ่า
โอ้มันเป็นเทคนิคเหอะ
อ๋อ
เฮ้ยไม่ยากเลยอ่ะเอากระทะ
เสร็จแล้วไข่เราเสร็จแล้วฮะ
เราเกิดมาทั้งชีวิตไม่เคยพลิกเราไม่ขาดเลย
เฮ้ย ระหว่างทำไปทำมาเรื่อยๆไข่เจียวก็เสร็จแล้ว
ใช่
อืมเสร็จแล้วไข่เจียวแบบหนานุ่มเฮ้ยจริงๆมันก็คือไข่เจียวที่ใช้ไฟอ่อนนั่นเองทุกคน
ใช่ ใช่ แล้วก็เราจะกวนมันตอนแรก เพื่อให้มันมีชั้นข้างใน คือกินมันจะได้ยังเจอชั้นนุ่มๆอยู่ข้างใน
อ๋อนี่คือวิธีทำไข่เจียวแบบหนานุ่มจบไปแล้วหนึ่งอัน
โอ้
สำหรับวันนี้นะฮะเราก็มีสปอนเซอร์ด้วยนะครับ นั่นก็คือ McDonal นั่นเองนะครับ และอันนี้ก็จะเป็นเมนูใหม่ล่าสุดของทาง Mac นั่นก็คือ Angus Truffle Burger นั่นเองนะครับทุกคน เจ้าตัวเบอร์เกอร์ตัวนี้นะฮะเขาจะมีส่วนประกอบคือเขาจะใช้เนื้อแองกัสนำเข้าจากออสเตรเลีย ซึ่งตัวเนื้อเนี่ยจะเป็นเนื้อชิ้นหนาใหญ่กว่าเบอร์เกอร์ปกติ รวมถึงถ้าเกิดสังเกตนะฮะตัวขนมปังเนี่ยเขาจะเป็นขนมปังรูปทรงใหม่ของทาง Mac ด้วยนะฮะอันนี้เขาจะเรียกว่า water split bun นะครับเขาบอกว่าเขาจะใช้เทคนิคการใช้น้ำเนี่ยตัดตัวแป้งขนมปังก่อนที่จะเอาไปอบ พออบเสร็จปุ๊บก็จะได้ขนมปังหน้าตาแบบนี้ออกมานะฮะทุกคน ส่วนตัวซอสที่เขาใช้ก็จะเป็นซอสทรัฟเฟิลเข้มข้น ซึ่งจะมีส่วนผสมของทั้ง Black Truffle แล้วก็ White Truffle ด้วยนะฮะ ทานคู่กับเห็ดแชมปิญองที่นำเข้าจากอิตาลี แล้วก็ชีสจากนิวซีแลนด์นะครับ โอเค เราจะมาลองชิมเบอร์เกอร์ตัวนี้กันนะฮะ นี่
อืม
อืม อืม ตัวซอสมันจะแบบว่าเออมีความทรัฟเฟิลแล้วก็เนื้อนี่มันจะมีความแบบจุยซี่กว่าเบอร์
ทัฟเฟิลมันหอม
อืม
เกอร์ปกตินิดหน่อยนะ
ใช่
เพราะว่าแบบว่าเนื้อมันชิ้นหนากว่าไง
ใช่
แล้วก็ใหญ่กว่าด้วย เห็ดที่เขาให้มาทานคู่กันก็เออรสชาติดีนะฮะทุกคนครับ
อืม
ถ้าเกิดใครที่อยากจะมาลองชิมบ้างนะฮะทุกคนสามารถมาสัมผัสรสชาติทรัฟเฟิลแบบนี้ได้ในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะ หรือจะสั่งเป็นเซตอิ่มสุดคุ้มพรีเมียมแบบนี้ก็ได้นะครับผมพร้อมกับโค้ก refill แล้วก็เฟรนช์ฟรายใหญ่นะฮะหรือถ้าเกิดใครไม่อยากทานเนื้อก็สามารถเปลี่ยนเป็นหมูได้ด้วย ไปทานได้แล้วตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะที่ McDonald's สาขาที่ร่วมรายการทั่วประเทศนะครับหรือถ้าเกิดใครที่กำลังดูอยู่ที่บ้านตอนนี้แล้วอยากจะกินเลยนะฮะให้โทรสั่งที่ สิบเจ็ด สิบเอ็ด หรือสั่งออนไลน์ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท แมคโดนัลด์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณ McDonald's ที่สนับสนุนคลิปนี้ด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับอันต่อไปจะเป็นไข่ดาว
เป็น
ไข่เจียว <laughs> ต่อไปจะเป็นไข่เจียวแบบฟูกรอบนะฮะวิธีทำต้องทำยังไงครับ
ครับ วิธีทำมันคล้ายๆกับอันเมื่อกี้แหละแต่ว่ามันแค่จะทอดในกระทะนานหน่อยแล้วก็ใช้ไข่เป็ดเพิ่มขึ้นมา
อืม อืม ไข่เป็ด
ใช่โดยใช้ไข่ไก่สองฟองต่อไข่เป็ดฟองหนึ่ง
อ๋อ ทำไมต้องใช้ไข่เป็ด
คือไข่เป็ดอ่ะมันจะให้ texture ที่แข็งขึ้น firm ขึ้น
อืม
พอลงไปทอดแล้วโดนน้ำมันกรอบๆอ่ะผิวมันจะเกรียมแล้วสวยแล้วก็มี
อืม อ
texture กืรอบๆมากกว่าไข่ไก่
ม ไข่แดงของไข่เป็ดสีจะเข้มกว่าด้วย
ใช่
อืม
แล้วก็ปริมาณไข่แดงก็เยอะกว่าไข่ไงปรุงรสด้วย
ครับ เยอะกว่า ปรุงรสด้วยนิดหน่อย
น้ำมันหอย
ครับเหมือนเดิมน้ำมันหอยกับซีอิ๊วขาวบ้านผมทำแบบนี้มาตลอดอืม
ใช้แค่นี้ อืม แล้วก็ตีไข่
แล้วก็ตีไม่ต้องตีแรงมากครับให้มันมีฟองอากาศนิดหน่อยก็พอไม่ต้องเยอะ
แล้วถ้าเกิดเป็ดกับไก่ผสมกันนี่มันออกมาเป็นอะไรอ่ะ
เดี๋ยวลองกินดูแล้วกัน อันดับแรกเราก็เปิดไฟก่อน
อ่ะเหมือนเดิม
อ่าใช้ไฟแรงหน่อยอันนี้ในตอนแรก
ครั้งนี้เราใช้น้ำมันเยอะกว่าปกตินะฮะ
ใช่ครับ
โหใส่เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เยอะครับไม่ไม่พอด้วยครับเอามาอีกหน่อยครับ
โอ้ จะสังเกตนะว่าถ้าเกิดเป็นไข่เจียวแบบฟูกรอบเนี่ยต้องใช้น้ำมันเยอะนิดนึง ไม่งั้นมันไม่ฟูแล้วมันก็ไม่กรอบด้วย
ครับ
ต้องร้อนกว่าแบบเมื่อกี้ด้วย
คือลงไปต้องแบบวูบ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 ู
โอเคครับก็เปิดไฟแรงหน่อยตั้งน้ำมันให้มันพอร้อน
อืม
ควันขึ้นละ
ถ้าเกิดว่าวิธีเช็คก็เอาลองเอาไข่หยดดูว่าถ้ามันฟูขึ้นมาก็แสดงว่าใช้ได้
อืม
อ่าแล้วเราก็เอาไข่ลง
ลงไข่เลย โอ้โอ้
มันก็ฟูแหละครับ
โอ้เออว่ะ นี่แหละ ฟูกรอบที่แท้ทรูโอ้ฟูฟูหนักเลยทีนี้
อืม แล้วพอเราน้ำมันเริ่มร้อนเราเบาไฟนิดนึงคือเราจะทอดมันนานหน่อยนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้ถ้าเกิดว่าเราไม่เบา
คุณครูกับไอซ์ดูเป็นหนึ่งเดียวกับไข่
ที่เราทำอยู่นี้คือทำเพื่ออะไร
เขี่ยให้มันหมุนไปรอบๆมันจะได้สุกไอ้ตรงที่มันไม่สุกมันจะได้มันจะได้ไปโดนไฟที่อื่นด้วยแล้วได้สุกพร้อมๆกันคือถ้ามีกระทะใหญ่หน่อยก็ใช้ใหญ่หน่อยก็ได้แต่ถ้าเกิดอันเล็กมันจะกลับง่ายหน่อย
อืม อืม โอ้นี่เข้าใจแล้วถึงที่มาของไข่เจียวแบบฟูกรอบ อันดับแรกที่ต้องมีเลยนะครับทุกคน เตาแก๊สครับ
แล้วก็เช็คสีดูข้างล่างก็ได้ครับว่ามันว่ามันโอเคไหมอะไรเงี้ย
แง้มดู
อ๋อ แล้วก็แง้มดูได้เลยว่าข้างล่างโอเคยัง
อ่างั้นดูได้ ใช่
อันนี้น่ากินมากเลยอ่ะ
ทุกอันที่เจนชอบคือมีน้ำมันเยอะ
แต่ทุกครั้งที่เวลาผมทำอาหารนะ เจนจะบอกว่าใส่น้ำมันน้อยๆสิ หรือไม่ก็ทอดด้วยน้ำเปล่าไปเลย
ไม่ก็คือถ้ากินแบบอย่างที่อยากกินตลอดมันก็จะโคตรอ้วนไง
เอ้ย แล้วถ้าเกิดเราทิ้งไว้นานๆแบบนี้ ไข่มันไม่อมน้ำมันเหรอ
ไม่คือมันไม่อมแต่พอเราทอดไปถึงจุดๆหนึ่งอ่ะไข่มันเริ่มสุกร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะน้ำมันมันจะถูกคายออกมา
อืม อืม
อ่า
เป็นอย่างนั้นไป
ใช่แล้ว
กำลังจะพลิกด้านแล้วนะฮะ มีการใช้สปาตูล่าช่วย อ่าโอ้โห
โอเค
โอ้ my god โอ้ my god
โอ้ตายแล้ว
คือสีมันจะเป็นแบบนี้
อ่า
แล้วเนี่ยแค่ขูดรู้รู้แล้วว่ากรอบ
เออว่ะ จริงด้วยอ่ะ
คือผมมาชอบกินแบบนี้เออแต่ที่บ้านบางคนก็ชอบ
หิวอ่ะ
คุณชอบแบบเมื่อกี้
แบบคุณ
พี่บูมกินสลับสลับ
เนี่ยน้ำมันออกมาแล้วเห็นปะน้ำมันเริ่มขึ้น
อืม
ไหนไหน
มาข้าง
ขอดูหน่อยที่บอกว่าน้ำมันมันออกมา อ๋อ ระหว่างทางนี้ก็คือเราก็แอบดูไปเรื่อยๆว่าข้างล่างเราสุกหรือยัง ไม่ต้องมีอีโก้เยอะนะ กับไข่เจียวอะไรเงี้ย ต้องใช้ตะหลิวอันเดียว จะต้องแบบไม่พลิกดู
อืม
อันนั้นรอให้เก่งก่อน ตอนแรกๆเราหัดทำอ่ะ จะพลิกดูก็พลิกไปเถอะ
อืมใช่ครับจริงๆอาหารมันใส่ใจแหละ
เออ
ทำแล้วก็เช็คแล้วก็ดูทำบ่อยๆแล้วมันก็จะทำได้เอง
อืม
น่ากินมากเลยอ่ะ
ถ้าทอดแล้วฟองเยอะอย่างนี้ถูกต้องนะมาถูกทาง
อ๋อเหรอ
ถ้าทอดแล้วน้ำมันนิ่งๆเนี่ยผิดแล้วแปลว่าไฟอ่อนไป
กลับอีกที
อ๋อ แล้วกลับอีกครั้งหนึ่งสุดท้าย
อืม ครับ
โห ฟองฟอดมากๆ เสร็จปุ๊บ เราจะเอาตะแกรงมาลองนะฮะ เพื่อให้น้ำมันเนี่ยหยดลงไปข้างล่าง
ไอยกขึ้นมายัง
โห ดูน้ำมันที่ท่วมลงมานั่นสิทุกคน ดูความอ้วน <laughs> ของไข่เจียวฟองนี้ อ่ะ วางไว้
โอเค
โอ้ตายแล้
โอ้โหพอเราทอดเสร็จแล้วทำไงต่อ
ก็พักไว้อย่างนี้แป๊บหนึ่งคือถ้าเราพักไว้พักหนึ่งตรงนี้เดี๋ยวมันจะเริ่มแข็งละมันจะเริ่มกรอบไอ้ตรงสีเข้มๆอ่ะ
อืม อืม
อ่าแล้วก็เสิร์ฟได้ถ้าจริงๆถ้าเกิดว่ากลัวมันก็เอากระดาษซับข้างหน้าอีกหน่อยก่อนเสิร์ฟก็ได้
อืม นี่ฮะทุกคนเสร็จแล้วไข่เจียวแบบฟูกรอบนะฮะ จะบอกนิดนึงว่าพอมันเป็นแบบไข่เป็ดอ่ะมันจะสีเข้ม
ใช่
คือถ้าเป็นไข่ไก่มันจะไม่ได้สีนี้นะ มันจะข้ามขั้นตอนนี้แล้วไหม้ไปเลย
อืม ใช่
เออ แต่
สีมันจะไม่สวยอ่ะอืม
ใช่แต่พอเป็นไข่เป็ดอ่ะมันจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูวิธีแบบที่สามกัน ไข่เจียวแบบฟูนุ่ม
ครับ
โอเค แบบที่สามนะฮะ จะเป็นไข่เจียวแบบฟูนุ่ม คือวันนี้เรามีแขกรับเชิญเป็นคนป่วยหนึ่งคน
มาเป็น
นี่ดู
คนบาดเจ็บคนบาดเจ็บ
เอ่อดูดูขาเอาขาให้คนดูเขาดูหน่อย
นี่นี่นี่
นี่ ไปทำอะไรมาเล่าให้คนฟังดิ
ขาพลิกขาพลิกมาใช่
ขาพลิก อ่าแล้วมาอยู่ตรงนี้ทำไม บอกบอก
เราต้องกำกับการแสดง
อ๋อโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวทำผิดแบบไม่ได้
อืม
เป็นผู้กำกับ
อันเนี้ย
ใช่
เล่าให้คนฟังนี่คือไข่เจียวอะไร
มันเป็นไข่เจียวที่แยกไข่ขาวกับไข่แดงออก
อืม
แล้วเราตีไข่ขาวให้มันฟูก่อน
อืม
แล้วเราค่อยผสมกลับเข้าไป ถ้าเคยเคยดูอยู่บ้านกับบูมตอนนู้น ก็จะเคยทำมาแล้วรอบนึง
อืม ซึ่งวิธีทำไข่เจียวนี้นะทุกคน พี่บอมเนี่ยเป็นคนตั้งชื่อมันว่าไข่เจียวแบบซูเฟล่แต่ผมกลัวว่าบางคนจะไม่เข้าใจว่าซูเฟล่คืออะไรเนี่ย
เดี๋ยวเข้าใจผิด
เราก็เลยใช้คำว่าฟูนุ่มแทน
ใช่แล้ว
วิธีทำแยกไข่แดงก่อน
ตัดอืมใช่เอานั้นเลยนะ
อืม
นั่นแหละ
นี่แล้วแยกไข่แดงฟองที่หนึ่ง
จริงๆ จริงๆถ้าไข่มันใหม่มากๆอ่ะบูมอย่างนี้ได้เลยบูมตักไข่แดงออกงงไหม
ไม่งงแต่พี่บอมมันต้องตอกไข่ขาวไปใส่ตรงนู้น
ลงไปในนี้
บุ๋มไม่งงเลย แต่บุ๋มช็อกอยู่จำเททั้งหมดกลับไปเป็นนู้น
อะไรอะไร เออแล้วก็ตักมาใส่
เออ
เออ
อันนี้อะไรเนี่ย
เออใช่อ่ะ
อ๋อโอเค ใช้เปลือกไข่ตักมันออกมาเนาะ
อืมตักแล้ว
อืม
แต่แตกได้ไม่เป็นไร
แต่แตกได้ไม่เป็นไรใช่ไหม
แค่ไปแตกลงไข่ขาวก็พอ
ใช่
อย่าสูงมากเดี๋ยวแตกทำไมลุ้นจัง
เยี่ยม
อ่ะ
อีกฟองไหมอีกฟองไหม
โอเค
อีกลูกหนึ่งใช่ไหม
อีกฟองดีกว่าอีกฟอง
อีกฟองหนึ่งเหรอ
ไหนดิไป
เออสี่ดีกว่า
โชว์แยกไข่ดิ
ทำไมต้องใช้ไข่เยอะ
มันปริมาณมันเยอะแล้วมันจะฟูสวยใช่
ฟูฟูสวย อืม
นั่นแหละแล้วเดี๋ยวเราตีตีไข่นี้
อ่าสุดยอด
แล้วเราปรุงทุกอย่างลงมาในนี้ หลังจากที่ตีไข่เสร็จ
ตีไข่ขาวให้ฟู
อ่า
ใช่
แต่ปรุงปรุง
แล้วเราก็ปรุงไข่แดง
ปรุงไข่แดง
รสไข่แดง ถึงเวลาของเธอแล้ว
ตียังไงอ่ะ
ตีให้แรงๆเลยเอาให้เอาให้ฟูใช่
ตีเอาอากาศเข้าไป ตีจนกว่าจะขึ้นขึ้นพีกอะ
คืออะไรอ่ะขึ้น
ตั้งยอด
ขึ้น
พีค
ตั้งยอดตั้งยอด
เรายกขึ้นมาแล้วไข่ไข่แดงจะติดขึ้นมาด้วยเป็น
ใช่
นี่ก็ติดนะ
เป็นเหมือนวิปครีม
ยัง
ยังยังยังมันต้องตีให้เป็นโฟมเลย
เป็นเหมือนวิปครีม
อะไร
เอา
อันนี้มันหนักอ่ะ
ใช่มันหนักกว่า
ให้เจ้าของเจ้าของสูตรตีให้ดู คือการใช้วิสอันใหญ่นี่คือจะทำให้เราได้แอร์ดึงเข้ามาในไข่เยอะขึ้น
ใช่
แอร์ แอร์
อากาศ
อากาศ
ทำไมเราไม่ใช้เครื่องตีอ่ะ
บางบ้านไม่มีไง
บางบ้านไม่มีเราก็เลยทำให้ดู
อันนี้เราเราวิธีง่ายที่สุดจริงๆ
แล้วถ้าเกิดไม่มีอันเนี้ย
ใช้ส้อมก็ได้แต่ว่านานมาก
ใช่
สายอุปกรณ์แล้วแหละพี่บอมอ่ะ
ถ้า ถ้าให้ง่ายขึ้นเนี่ยภาชนะเย็นขึ้น
ใช่เย็นแล้วขึ้นเร็ว
ตั้งง่ายขึ้น
มา
โอเคครับผมหลังจากที่เราตีไข่ขาวจนขึ้นเป็นยอดแบบนี้แล้วนะฮะเราจะเอาไข่แดงที่เรา
ปรุงเรียบร้อยแล้ว
มาทำไงฮะ
เรียบร้อย
มาใส่ลงไปค่ะ
ใส่ลงไป
เทลงไปเลยค่ะปึ๊บ
ใช่แค่นี้แหละฟืดฟืดมา
ใส่แค่นี้เหรอ
อ่ะโกยใช่แล้วเดี๋ยวเราจะตะล่อมมัน
ตะล่อมมัน
ไม่กวนไม่ตีละเอาไม้พาย
อืมพี่บอม
ยังไงอะ
ตะล่อมอ่ะดูนะวืบตะล่อม ใช่
ตะล่อมคือหมายถึงว่า
เราแค่พับมันเข้าไปอ่ะ
ซ้อนไปซ้อนมา
ใช่ซ้อนไปเรื่อยๆให้สีมันเสมอกันเพราะว่าเวลาถ้าเกิดเราตีไข่ขาวจนฟูแล้วเนี่ยแล้วถ้าเกิดเราเอาไข่ขาวกลับไปตีอีกรอบนึงอ่ะผสมกับไข่แดงอ่ะมันจะทำให้ไข่มันแฟบ
ใช่ ซ้อนไปเรื่อย
เพราะว่า
เพราะว่าตัวไข่ขาวอ่ะมัน light แต่ไข่แดงมันหนักพอเราไปตีผสมกันมันกลายเป็นจะกลายเป็นน้ำเหมือนเดิมตอนทอดมันจะค่อยๆฟีบลง
อื ม แล้วอันนี้ก็คือถูกต้อง
เรียบร้อยนี่ถูกต้องคือต้องเอามาตะล่อมเขาเรียกว่าตะล่อมฟึบฟึบมาโกยเข้าด้วยกัน
อ่า แล้วพอเราได้
โอเค
mixture ไข่ที่ต้องการแล้ว
ใช่ได้สีเสมอกันหมด
เราจะเอาไปทอด
ลงกระทะใช่
อืม
ตั้งน้ำมันรอแล้วไฟเราพอดีพอดีไม่ต้องร้อนมากแล้วเดี๋ยวเราใส่ไข่ลงไปได้เลย
อืม อ่ะ
อ่ะ
เอาเลยนะ
เอาเลย
เหมือนเดิมใส่ไข่ลงไป
อืม
อืม
เกลี่ยได้นิดหน่อยจัดทรงได้หมดเลย
อ่า เฮ้ยมันจะไม่ไม่ฉ่านะอันนี้ไม่ฉ่า
ไม่ฉ่าใช่ไม่ฉ่าจัดทรงได้ได้จัดทรงได้เลย
เราใช้ไฟแบบว่า ไม่ร้อนมากอันนี้คือเราตั้งให้มันเป็นแบบเป็นกลมๆได้เลย
ใช่เดี๋ยวเราปาดไปทางนี้หน่อยมันจะได้เป็นวงกลมที่สวยงาม
อ่ะ อ๋อโอเค
อืม
เฮ้ยมันคล้ายเบเกอรี่เลยว่ะ
ใช่ไหม
อ่ะให้ทำอืม
อื
เดี๋ยวได้เจนเอาฝามาปิดนิดนึงด้วย
ม ให้ท
ให้มันปิดฝา เหมือน
อืม
ปิดฝาให้มันละอุก็คือให้ความร้อนมันวนอยู่ในนี้ข้างบนจะได้สุกเพราะเดี๋ยวเราจะไม่กลับด้านมันเดี๋ยวเราจะพับครึ่ง
อืม
ำโอ้แพนเค้ก
พับครึ่งเหรอ
ใช่
อ๋อโอเค
เป็นไข่เจียวพับครึ่ง
อันนี้ทำเตาไฟฟ้าได้ปะ
จริงๆไฟฟ้าได้อยู่เพราะว่ากระทะมันไม่ต้องยกมาก
ใครบ้านไม่มีเตาแก๊สเมนูนี้เลียนแบบได้
ใช่แล้วพอสักพักหนึ่งอ่ะเราจะขยับมันตอนแรกมันจะไม่ขยับแต่พอเราขยับมันจะมันจะร่อนแล้ว
อืม อันนี้คือเซ็ตตัวเรียบร้อย
อันนี้คือใช่เสร็จเรียบร้อยข้างล่างเนี่ยเสร็จแล้ว
อ่า
เดี๋ยวเราลองแง้มดูซิเลยดิเป็นไงบ้างข้างล่างสีเรา
ไหนลองแง้มดูหน่อย
อุ้ยสีสวยแล้วเนี่ยดูดิ
ได้ยัง ได้ยัง
โอ้ได้อีกหน่อยนะ
อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย
ยังเหลืองไม่มากนัก
อีกหน่อยเราปิดฝาไว้ก่อนนับหนึ่งถึงสามสิบ
หนึ่งสองสามสี่
บอกให้นับก่อนนับ
ก่อนนะ
สิบสามแล้วเปล่า
ถึงแล้วบอกนะ
สิบห้าสิบหก
เจ็ด
แปดแล้วแปด
เก้า
แปดเก้าสี่ห้าหก
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด
เจ็ด
สิบสิบสองสิบสี่
แปด เก้า
ได้แล้วแหละฉันว่า
อุ้ยได้แล้ว
โอเค เดี๋ยวเราจะเบาไฟนะให้เราจะพับแล้วเดี๋ยวเจนพับได้ไหม
เจนจะทำพังปะคะ
ไม่หรอกค่ะ
ระหว่างนี้เราจะพับครึ่งมันนะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการไหม้เราจะเบาไฟมันก่อน แล้วระหว่างนี้เราก็พับได้เต็มที่โอ้พับงี้เลยเหรอโอ้
จับไว้ก่อนอันนี้มือนี้จับไว้ก่อนนะ
อืมอืมอืม
อืม
ให้ความฟอฟฟี่มันโดนกระทะแล้วก็สุกเซ็ตตัวนิดนึงเดี๋ยวเราจะยกมันเพื่อให้ขอบมันสุกนะ
โอ้ยดูดีมากๆอ่ะ
Damage แรงมากๆอ่ะ
กลิ่นก็คือจะแบบไม่ค่อยเหมือนไข่เจียวเท่าไหร่
กลิ่นเหมือนเบเกอรี่อ่ะ
ไหม เออใช่ไหมทั้งๆที่เราไม่ได้ใส่อะไรเลยนะ
เออ เออ
เราเซตขอบมันนะมันจะได้แบบสีสวย
คือถ้าเกิดใส่เนยใส่แป้งอ่ะ ก็คือซูเฟล่
ใช่เลย ใช่แล้วก็พลิกอีกด้านนึง
กลับได้อีกแล้วนั่นแหละ
เฮ้ย
อืม อ่ะแล้วเราก็จะเอาขึ้นวิธีเอาขึ้นแล้วก็อันนี้สอดเข้ามามันเซ็ตตัวเรา
โอ้
ว้า
เฮ้ยมันเด้งด้วยอ่ะ
ว ว้า
แปะ
และร่วมดู
ว นี่ฮะทุกคนไข่เจียวแบบฟูแล้วก็นุ่ม เดี๋ยวเราไปชิมกัน
เราไปชิมกันไป
โอเคครับทุกคนตอนนี้ไข่เจียวทั้งสามแบบเราเสร็จหมดแล้วนะฮะ หนานุ่ม
อืม
บางกรอบไม่ใช่ <laughs> ฟูกรอบ
ครับ
แล้วก็ฟูนุ่ม
อืม
เดี๋ยวเราลองชิมเลย
อืม
เริ่มจากไข่เจียวทั่วไปที่ทุกคน
เห็นกันอยู่แล้ว
น่าจะคุ้นเคยอยู่ตอนนี้มันอาจจะดู
อืม ฟีบหน่อยเพราะว่าเราทิ้งไว้สักพักแล้ว
ไม่หนาแล้ว ทิ้งไว้นานแล้ว ดูเป็นไข่เจียวที่ทุกคนคุ้นเคย
เพราะว่ามันต้องมีข้าวอ่ะ
อืม มีข้าวเลยเหรอ
อืม
อันนี้มันจะมีเนื้อ
อืม
อืม
มันจะแบบ
ได้ texture ของไข่อยู่
ใช่ มีความรู้สึกว่าเออไข่กินแล้วไข่เนี่ย
อืม
แบบ
อืม
อืม
ไข่เจียวในอุดมคติก็แบบนี้
เออเวลา
ในในอะไรนะในอะไรนะ
ในอุดมคติใช่ป่ะเขาใช้คำนี้ป่ะวะ
อืม อืม
อันนี้
อันที่สอง
เขาอยากกินอันนี้อ่ะ
อันกรอบๆบ้างดีกว่า
โอ้มันน่าจะไม่ค่อยกรอบแล้วอะตอนเนี้ย
ทุกคน ทุกคนน่าจะตื่นเต้นกับไข่เจียวกรอบ
ไอทอดไหม
มันได้กินแล้ว
เดี๋ยวลองชิมหน่อยไข่เจียวแบบกรอบ
ดูเป็น
กลิ่นหอมหอม
อืมก็กรอบอยู่
อืม มันจะมี texture ของความกรอบอยู่ เฮ้ย แต่ว่ามันเป็นความกรอบที่ไม่อมน้ำมันว่ะ ทำได้ไงอ่ะ เมื่อกี้เราก็ซับน้ำมันออกไปเยอะนะ แต่ว่ามันไม่รู้สึกว่าแบบมันน้ำมันกัดออกมาแล้วพุ่งออกมาเต็มปาก
อืม ถ้ากินเลยอร่อยกว่านี้
อืมกินร้อนๆอ่ะไปต่อที่น้องฟูนุ่มของเรา
อืม เอาล่างสุดท้าย
โอ้ไม่รอเลยไม่รอใครเลย
นี่ไงตัดให้ไงตัดให้
ไข่เจียวแบบ ตัดตัดให้คนดูดูหน่อยว่าอันนี้หน้าตาเป็นยังไงตัดตัด
ตัดตรงกลางเนี่ย
ตัดตรงกลางเลย
ตรงกลางเลยตัดตรงกลาง
ไม่เคยเจอซูเฟ่
นี่ โอ้ดูฉีกดูเนื้อข้างในของมันนะฮะ มันจะมีความแบบฟูอย่างกับชิฟฟ่อนน่ะ
อืม
อ้าวเธอจะกินเองหรือจะจะให้คนอ่าเองหรือจะจะให้คน <laughs> แล้วพอตกพื้นก็เอามาให้ยอดเยี่ยมโหอันนี้พอเอาส้อมจิ้มแล้วมันวาร์ปหายไปเลยว่ะ ข้างในมันเป็นอากาศ
ฟูจัด
มา
อือหือ
ไปเลยพอแล้ว
อืมฟูจัดจัดเลย
เหมือนไข่หวานมากาเสะ
ไม่ยิ่งกว่านั้นอีกฟูกว่านั้นอีกฟูแบบฟูอร่อยอ่ะอันนี้ฟูฟู
หรอ
อืม
เด้งดีมากเลย
อืม
มีมีคนมองเราตาปิบๆว่ะ
ก็ ดูดูดิมีคนมีคนมอง อยากกินบ้าง
ขอชิมหน่อย
แต่อันนี้มันโกงด้วยแหละ
มันร้อน
โอ้
เออกรอบนอกฟูตรงกลาง
มันเหมือนหายไปเลยอ่ะ
เออเหมือนหายไปเลย โอเคฮะทุกคนก็ไข่เจียวทั้งสามแบบนะครับ หนานุ่มฟูกรอบ
หมูกรอบ
แล้วก็ฟูนุ่มนะฮะ ไปลองหัดทำกันที่บ้านได้ แล้วก็ใครชอบกินไข่เจียวแบบไหน อย่าลืมคอมเมนต์กันมาบอกนะฮะ ตอนหน้าจะเจอกันเอ้ยพูดพูดไม่รู้พูดไม่รู้เรื่องแล้วมองเมาไข่แล้วตอนนี้ ฟังดูไม่ดีเลยนะ <laughs> ตอนหน้าจะทำอะไรให้กินอีกต้องโปรดติดตาม วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย
บายบาย